ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทาง สายด่วนลาวพัฒนา ของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกห้า มาฝากค่ะ สายด่วนตำลาวงวดนี้อาจารย์สมพงษ์ให้ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สามตัวหมุน เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด ชุดตำลาวฉบับเต็ม วิ่งรูด แปด และ เก้า เม็ดเดียว แปด เก้า แปด สาม แปด สี่ เก้า สาม เก้า สี่ ชุดตัวกัน สี่ สาม สามตัวหมุน เก้า สี่ สาม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบไปผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
ก็เดี๋ยวในส่วนของ ช่อง YouTube ของอพงษ์เนาะนะครับนะสำหรับใครที่ติดตามในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับนะหรือว่าในส่วนของชุดแนวทางจากช่อง YouTube นี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆเนี่ยนะครับแปะในส่วนของ ลิงก์ที่เป็นช่องของอพงษ์เนี่ยนะครับนะไว้ที่ด้านล่างคลิปยังไงก็ฝากพี่ๆไปกดติดตามช่องกันด้วยแล้วกันเนาะนะครับ